สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลักษินาภาม่วงแก้ว ครูแกนนำฐานการเรียนรู้บ้านของพ่อค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววัฒวดีมานีสินทรัพย์ เป็นครูแกนนำฐานบ้านของพ่อค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริพรหงส์แวงจันทร์เป็นนักศึกษาแกนนำฐานการเรียนรู้บ้านของพ่อค่ะ
ความเป็นมาของฐานการเรียนรู้บ้านของพ่อ กศน.อำเภอบรรพตพิสัย ได้ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงเมื่อปีพุทธศักราช 2555 และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมทั้งเสริมสร้างให้บุคลากรและนักศึกษากศน.เกิดอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง เพื่อเป็นการสืบสาน รักษา และต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร กศน.อำเภอบรรพตพิสัย จึงได้จัดทำฐานการเรียนรู้บ้านของพ่อ เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษากศน.และผู้ที่สนใจได้เรียนรู้ และเกิดความเข้าใจ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม
ที่จริงศาสตร์พระราชาเนี่ยมีนัยยะกว้างขวางมาก ศาสตร์แปลว่าความรู้ที่เป็นระบบ เชื่อถือได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว ความรู้ของพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้มีทั้งด้านที่เป็นวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ มีทั้งวิทยาศาสตร์ประยุกต์ มีทั้งสังคมศาสตร์ นะมีทั้งมนุษยวิทยามนุษยศาสตร์ คือมีทุกมิติของศาสตร์ ถ้าเราตามดูเนี่ยงาน ทรงงานของพระองค์ท่าน70 ปีเนี่ยทรงไปทำตัวอย่างไว้ให้ดูทั้งหมด 1,500 กว่าแห่งมีทุกศาสตร์มีทั้งจริยศาสตร์ศาสนามีทั้งทุกมิติเลยอะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอะเป็นศาสตร์ว่าด้วยการพัฒนามนุษย์ ที่สำเร็จที่สุดในโลกมีศาสตร์ว่าด้วยการเกษตรศาสตร์ว่าด้วยเรื่องดินศาสตร์ว่าด้วยเรื่องน้ำเรื่องดินเนี่ยพระองค์ท่านทรงเชี่ยวชาญจริงๆจนโลกเขายกย่องว่า เอาวันเกิดพระองค์ท่าน5 ธันวาเป็นวันดินโลกอย่างนี้เป็นต้นหรือแม้แต่น้ำ ศาสตร์ว่าด้วยเรื่องน้ำเนี่ยเมฆเนี่ยทำยังไงจะรวมตัวกันเป็นก้อนโตได้เนี่ยก็ท่านก็ทำสำเร็จจนได้รางวัลมีศาสตร์ว่าเรื่องป่าไม้ศาสตร์ว่าเรื่องการจัดการดินบนเขาการป้องกันชะล้างหน้าดินเพื่อเก็บความสมบูรณ์ของดินบนเขามีทั้งหมดเลยครับเรื่องหญ้าแฝกพระองค์ท่านเอามาทำแค่2 ปี พระองค์ท่านก็ได้รับรางวัลที่เขามาถวายเพราะท่านทรงเข้าใจเรื่องการใช้ พืชเรียกว่า หญ้าแฝกในการที่จะเป็นกำแพงที่มีชีวิต ที่จะขยายไปป้องกัน ความเสื่อมโทรมของดินความเสื่อมโทรมของน้ำเก็บน้ำลงไปในดินอย่างไรเนี่ยรายละเอียดเหล่านี้มีเต็มไปหมดเลยงานวิจัยของพระองค์ท่านที่ทรงทำไม่ใช่ทำวิจัยในบ้านพระองค์ท่านอย่างเดียวในวังสวนจิตท่านก็ทรงทำวิจัย แล้วท่านก็ไปทำวิจัยในบ้านชาวบ้านชาวไร่ชาวนาบนเขาบนดอยชาวดอยจึงเคารพนับถือเรียกว่าพ่อเรียกพ่อหลวงอย่างเงี้ยมีเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นงานพัฒนาบางคนก็เรียกว่า ศาสตร์พระราชาเนี่ยเป็นศาสตร์แห่งการพัฒนา เป็นทฤษฎีการพัฒนาที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้เป็นต้นทุกปัญหาทุกความทุกข์ของชาวบ้านเนี่ย ศาสตร์พระราชา 4,500 กว่ากรณีศึกษาเนี่ย มีคำตอบให้ทั้งนั้นถ้าเราตั้งใจศึกษาให้ดีอย่ามีอคติ
การจัดทำฐานการเรียนรู้บ้านของพ่อ มีความสอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง